มึงตายไหนบนล่าง
เออตัวนี้
เอากูเก็บแล้ว
มีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้วติมชุบอยู่
Yeah, boy.
โจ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 
เรามีตัวเล่นว่ะเรามีตัวเล่นแล้วว่ะ
มีอะไรมีน้องอ่องอ่ะ
น้องอ๋อง
น้องอ่องดิจิตอลอ่ะ
โจ้ น้องอ๋องกับน้องติมเหรอเฮ้ยเปลี่ยนมึงเปลี่ยนทำไมเนี่ยน่าจะเอาติมมาอีก
โจ <laughs> ไม่เอาติมเพราะเล่นติมไม่เซียนนะ วันนี้เราก็มากับเจนสายย่อย่อโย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 
โจ โย
โย what's up what's up what's up yo yo what's up
เนาะ โจ กลางอาณาเขต
กลางอาณาเขต
เจ้ากล่องวะเจ้ากล่องวะ มันน่าจะไล่ฟังเครื่องข้างล่างนะ
ตอนนี้เจอกล่องทองแล้วจ้า
ทุบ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 เบลอะเบลเบลเบลกูชื่อเบลงูเลยว่ะถึงที่เอว
ชุดเต็มป่ะชุดเต็มป่ะ
กูเจอ น่าชุดเต็มชุดเต็มชุดเต็ม เบลอยู่บนนะเบลอยู่บนนะ
ได้
มีเครื่องอยู่บันได
ยินเสียงเครื่องอยู่ตรงไหนวะอยู่ข้างบนเหรอ
อยู่บันไดอยู่บันไดมีบันได น่าจะอยู่บันไดสองฝั่งอะถ้ามันอยู่บันไดนะ
เฮ้ยเจอเบลว่ะเบลว่ะ
ก็เบลเบลชุดเต็ม
ต้นระวังระวังระวัง
ไม่โดนกูเหรอแต่มันก็ไล่กูอยู่นะเฮ้ยจะ72
<laughs> กำลังจะ72อย่างนั้นเหรอ อ๋อใช่นี่หว่า
มึงมีเกาะได้ไง
เออเริ่มหน้าแดงแล้วเหรอ
มาดิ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 
เออเริ่มหน้าแดงแล้วเหรอ
อามิโก มันว่ามาแล้ว กูจะตายห่าแล้ว
นี่ตัวนี้ตัวนี้
มาว่ามาแล้วมาว่ามาแล้ว
มาจะฟาดให้มาจะฟาดให้ ฟาดหน้า
หลังกูอีกแล้วเหรอ
ฟาดหน้าแตกเลยอ๋อ
มากูเพื่อนมากูปิดประตูด้วยอย่ากูเข้า
<laughs> เล่นไปขอสัก10 ปีไป เดี๋ยวพี่ปั่นเอง ดูเจนสายย่อจะปั่นเอง ได้ตะปูอีกแล้ว กูได้ตะปูไม่หลายอันยังวะโอ้ย
แพ้มึงแล้ว เออกูรอดละ
โดนเจสายย่อวะ
ทูบอีกแล้ว
ผีนี่ผีนี่ ไอ้ไล่รัวๆเลย ไม่ได้คนนั้นรัวๆเลยไปปั่นดีกว่า ขอปั่นหน่อยนะจ๊ะ
ไหนวะเมื่อกี้มันกดยาไปตรงไหนวะ
ยาไม่เห็นวะ ไปใครวิ่งมาวะ
กูเนี่ย <laughs> กูเนี่ย
โอ้โอ้ย
ไล่กูแล้วไล่กูยับเลยไล่กูยับเลย
โอเคต้นเดี๋ยวไปช่วยนะขอสดให้เดี๋ยวสดให้เดี๋ยวสดให้
ไล่กูยับเลยเพื่อนไล่กูยับเลยเพื่อน
เฮ้ย
กูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
เกมแล้ว <laughs> จะเกมแล้วเหรอ
กูจะตายแล้วมึง
<laughs> แป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเจสวดอยู่991
กูตายแล้วเพื่อนลาก่อนลาก่อน
<laughs> ลา
อะไร ออนไลน์แล้วอะมันจะเขาตูนอ่ะเขาตูนอ่ะมันจะปึ้งอ่ะกูตายแล้ว
เออ <laughs> อันนี้คือของจริงใช่ไหมอันนี้คือนอกของจริงแล้วนอกของจริงแล้ว
ของจริง อ๋องเฮียเฮียอ๋องไม่ช่วยกูเลยเฮียอ๋องเฮีย
เก้า
แต่งชุดเต็มนึกว่าจะช่วยกูอีเวน
992อ่ะ เดี๋ยวพี่ช่วย
เฮ้ยเฮ้ย หลังใครหลังใคร
หลังไฟมันไม่มันเฝ้าเหรอ
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน
มันเฝ้าเหรอ
น่าอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน เฝ้าอ่ะเฝ้าอ่ะ
เดี๋ยวลงไปว่ะ มันเฝ้าวิญญาณเหรอ
อยู่เพื่อน น่าเฝ้ายานอยู่เฝ้ายานอยู่ มาเล่นกับอีเล็กอยู่อีตัวเล็กอยู่ แล้วมึงพากูมาเกิดตรงนี้เนี่ยนะ
มันไล่มึงต่อเลยวะต้นมันไล่มึงต่อเลยมันไล่มึงต่อเลย
ยาวๆเลยเหรอ
ก็หลังมึงเลยอะ
เอาฝากไปทีนึง
สตัน ไปสองทีสตันสองทีมันบั๊กเหรอ ว้าว
เล่นไปนะเล่นไปนะ ไปสดต่อละจ้าเล่นไปนะ แค่นั้นเท่าไหร่ฮะ99ยัง ไอ้เหี้ย99แล้วนี่หว่า
เฮ้ย โอ้โหบั๊กว่ะต้น
อะไรอะ
บั๊กว่ะ
บังเลยวะ
บั๊กในตู้กูออกตู้ไม่ได้เนี่ย
แย่แล้ว
โอ
แย่ 99 99นี่หว่า
้ เกม
992เครื่องแล้วเนี่ย
โอ้เกม
992เครื่องเนี่ย
GM ครับ ช่วยดูคลิปผมแล้วมาแก้ผมที ขอร้องละ
ใครตายว ใครตายอยู่วะ
กูตาย บักกดเข้าตู้อะ
เดี๋ยวกูช่วยเอง
กดเข้าตู้แล้วไม่เข้าอ่ะแล้วก็โดนตีฟรีทีนึงแล้วเข้าตู้ปุ๊บออกตู้ไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 
มึงตายไหนบนล่าง
เออตัวนี้
เอากูเก็บแล้ว
มีคนชุบแล้วมีคนชุบแล้วติมชุบอยู่เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย แล้วติมมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวติมมาจากไหนอะเมื่อกี้มันไม่มีติมนี่หว่า
เอ้าแล้วไอเด็กอ๋อเด็กก็มีอยู่แล้วนี่หว่าแล้วติมมาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เจนสองเจน เดี๋ยวเจนสองแล้วติมมาจากไหนวะ โอ้ยโคตรบักเลยอ่ะอุตานี้บักอย่าจัดเลยตอนเนี้ย
งงเลยติมมาจากไหนวะ
เออ
เด็กตายแล้วอ่ะเด็กตายแล้วอ่ะ เฮ้ยมันได้3เครื่องแล้วนะตอนเนี้ย
เออตัวมึงเล่นตัวแล้วมึงเล่นตัวอะไร
เล่นเจนเลย
เอ้าแปลว่าเรามี5คนเหรอ เฮ้ยแปลว่าเรามี5คนเหรอ
ใช่5คน
กูก็ว่าไอ้เหี้ยเฮ้ยติมมาจากไหนวะไอ้เหี้ยเด็กก็มีครบทุกคนเลยไอ้สัส
กูปักแม่งแล้วก็ไม่สนแล้วไอ้เหี้ยปั่นเครื่องได้เยอะเลยสัส มี8เครื่องปะเนี่ย ล่อกันเลยกูล่อกันเลยโป๊ะ
ไอ้เหี้ยไม่เกมมี5คนไอ้สัส5คนเหรอ
ก็มาดิครับ
5คนเหรอ
กูไล่ปักหมดเลย
5คนก็มาว่ะไอ้เหี้ย วัดกูนี่วัดเลย อยู่ดีเกมก็มี5คนเหรอผมนี่งงเลยครับ กูก็มาตีมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
เด็กเก็บผีเด็กเลยเก็บผีเด็กเลย
ไปดูดิคนมีครบสีได้อีกคนหนึ่งตายมี5คนจริงๆ
เหี้ยเด็กอยู่ไหนวะ
เด็กไม่ตายไอ้นั่นตายไอ้นั่นตายไอ้ตีมตาย
งงเลยติมมาจากไหน ว่าตอนแรกอะกูเห็นติมอยู่ไง
เออแล้วติมไม่มี
เปลี่ยนเป็นเด็ก
กูว่าติมรูปมันบักเป็นเจนไงแต่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย เอ้า แล้วมึงหลอนอะไรเนี่ย
นั่นคือรัวเกินเนี่ย
เอาเด็กตายเหรอเหลือ4แล้วเหรอ
เยอะไปไหนอ่ะ เอากลัวไม่ชนะเออ
เอาตายไปอีกหนึ่งเหรอจะตายอีกหนึ่งแล้วเหรอ เฮ้ยตัวเดียวไปเรา
อ้าวไม่โดนไม่โดนไม่โดน ช่วยกูที
เอาตาเอาตายเลยเหรอ
กูแตกเลย
ไอ้เหี้ยมี5
ตาย
คนยังสู้ผีคนเดียวไม่ได้งั้นเหรอ เข้าแน่เลยว่ะต้น
เข้าดิมันเหลือเครื่องเดียว
แล้วใครบรีไปปักวะเนี่ยไม่เข้าใจเลย
กูเนี่ย
โอ้โหอ่องแตก
อ๋อแม่งโคตรไม่มีประโยชน์เลยตอนเนี้ย ติมแม่งวิ่งเฮียก็อยากให้ GM ดูเหลือเกินนี่ เกิดอะไรขึ้นครับ GM
เอ้าเรียบร้อยไปทีนึง
ติมเห็นติมวิ่งขึ้นหน้าเลย อะไรติมแล้วอะไรติมแล้ว
เอาไอติมแล้ว
อะไรติมแล้วอะไรติมแล้ว ติมมึงปาของดิ
ปิดขังติมไหม
ยูเวนยูเวนไอ้โง่โง่โดนจ้วงหลังแน่ไอ้โง่ ไม่น่ารอดนะคุณดูทรงแล้ว
เปิดบูทอยู่
เรียบร้อยเรียบร้อย เหลือมึงคนเดียวแล้วล่ะ หลังมึงแน่ๆ
กดพลาด
หลังมึงแน่ๆ
ไอ้เหี้ยรอแล้วกดพลาดเลยเหี้ย
เหลือมึงคนเดียวเว้ยหลังแล้วหลังมึงแล้ว
เอาไงดีกับชีวิตวะต้น เอาไงดีกับชีวิตดีวะ
มึงรอ72 วิอ่ะมึงเล่นไปดิ ไม่โดนหรอก
นี่
มันมีของ
เอ้ ย ว้าว
ไม่โดน วิ่งมาลงมาอย่างรวดเร็ว
วิ่งมาแบบ The Flash ไง The Flash
มันรอคูลดาวมันจะ warp มันจะ warp
เดี๋ยวดูนะต้นเดี๋ยวดูนะ เอาตู้หายวะ
อ้าวหลังมึงเลยหลังมึงเลย ผีหลังมึงเลย
แล้วเพื่อนอยู่ไหนวะ
มึงต้องรอ20 วิ20 วิเพื่อนอย่าตาย20 วิ
ทำไม20 วิอะ
มันจะออกได้ไง ออกจะตายมึงจะออกได้ไง15 วิ14 13 12 11 10แต่มันก็ไม่รอดอยู่ดี
จะให้กูรอดยังไงอะเพื่อน
เนี่ยมึงต้องหาประตูแล้วมึงต้องหาประตูแล้ว
กูรอดไม่ได้กูโดนอีก2 ทีก็แตกแล้วไง
เนี่ยมึงโดนทีนึงมึงไอ้ยาอยู่ข้างหน้าเลยยาอยู่ข้างหน้าเลย
เดี๋ยว
ยาอยู่ซ้ายมือ
รู้
อีกนิดเดียวเท่านั้น ชิดจ้องยาดิป้อมยาดิป้อมยาคุณป้อมยาคุณ
ประตูข้างล่าง
บอกเลยมันต้องรอดมันต้องรอดมันต้องรอดเหรอ
กูต้องรอด กูต้องรอด กูต้องรอดเพื่อนกูต้องรอดกูต้องรอดกูต้องรอด
โคตรเหี้ย แม่งแล้วประเด็นนะถ้าเปิดไปปุ๊บประตูเข้าไม่ได้อีกนะโคตรเหี้ย มาฆ่าตัวผีงงเลยมาไงวะ
บักค่าตัวบอกพอกูติดอยู่ในตู้ไอ้ยังออกตู้ไม่ได้ What ฝากถึงผู้พัฒนานะครับก็ดูคลิปผมแล้วก็ควรปรับปรุง คนเลย เอาแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่โดน5 คนแล้วเหรอ
ไม่หมดแล้วคนเลย